เอาละผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะแน่นอนครับว่านี่คือช่วงของพรหมนิมิตนะครับแล้วเราอยู่กับพี่โต้งกนกเทพสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้เนี่ยต้องให้นั่งเนื่องจากผ่าผ่าตัดเข่า
ครับ
นะฮะแล้วก็
อะไรพังฮะอะไรแก่แล้ว
ยังจะเดินอีก
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการเปิดให้บริการทำงานก็เหมือนเดิม
ถ้าทำงาน ปกติแล้วฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำงานได้ครับ
คุณผู้ชมสามารถมาใช้บริการได้นะฮะเพราะว่าวันนี้นะครับเคสที่ยากอยู่ข้างหน้าผมเคสนี้คืออะไรครับ
ครับ ล้อพวก ซี อี ยี่สิบแปดเนี่ย
ครับ
สีตรงขอบเนี้ยฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่เขาทำแล้วจะไม่เหมือนเดิม
อ่าฮะ
ทางเราทำเหมือน
เหรอ
ฮะพอมันเป็นสีใสๆพิเศษอย่างเงี้ยทำได้เลยครับ
ทำเหมือนเดิมได้ อ๋อ
ดังนั้นใช้ล้อประเภทนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว
ที่บอกเป็นล้อฟอนต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวสีไม่เหมือนสีมันเข้มสีมันอะไร
ล้อฟอส สีมันจะทึบมันไม่ดูใสๆอย่างนี้
ฮะ อย่างคันนี้เนี่ยเกิดการล้อแตกมา
แตกมาด้วยครับนี่ฮะ
นะฮะ นี่คือเราทำการเชื่อมนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะคุณผู้ชมเห็นชัดๆนี่คือเราเชื่อมมานะครับเชื่อมให้ดูดีนะครับเชื่อมให้แข็งแรง
ครับ เสร็จแล้วเราก็แต่งเดี๋ยวเราก็จะแต่งให้เรียบร้อย
อ่าเราจะแต่งให้เรียบร้อยเสร็จด้านหน้านี่ก็คือเชื่อมทั้งหมด
ใช่ครับเชื่อมทั้งหมดเลยฮะ
โอ้โหแสดงว่านี่มันลงหลุมมาแรงมากถึงแตกได้ขนาดนี้
ใช่ครับ
คุณผู้ชมนี่ขนาดล้อแท้ด้วยนะ
ล้อดีด้วยอันนี้ ใช่ฮะ
ยังจะแตกขนาดนี้
ฮะซัดเต็ม
อย่างนี้เนี่ยพอทำวิธีอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ทำสี
ฮะ
นะฮะแล้วอบอย่างดีเลย
แน่นอนฮะ
ใช้เวลานานแค่ไหนครับ
อันนี้เนี่ยช่วงนี้อาจจะเคสนี้จะทำยากนิดนึงอาจจะใช้เวลาเร็วสุดหนึ่งวันถึงสองวันฮะ
โอเคแล้วอย่างนี้เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่พี่โต้ง
อันนี้น่าจะอยู่พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเพราะเขาแตกมาด้วย
ฮะ
ก็จะประมาณพันสี่พันห้าครับ
อ๋ออันนี้สามารถทำได้โดยเครื่องมือที่เรามีเครื่องมือแบบ
มีครบเลยทุกอย่างเลยฮะ
ครบอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
พันสี่พันห้า
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะฮะว่าเอ่อเราใช้เวลาเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมีมีล้อที่ทำไว้แล้วนะฮะแล้วก็สภาพแบบเหมือนเดิมคือล้อนี้นั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง
ได้เลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับเวลาแป๊บเดียวเนี่ยก็ทำให้ล้อเนี่ยเนียบเหมือนเดิมได้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะเรียกว่าดูดีเชียวนะครับก็อันนี้แต่งละใช้เวลาประมาณสองวัน
ครับ แต่งแล้วฮะ ฮะประมาณสองวันฮะ
นะฮะวันสองวันเนี่ยคุณผู้ชมก็มาทิ้งล้อไว้เลยแล้วใส่ยางอะไหล่กลับ
ใช่ครับผม
นะฮะอันนี้พันห้าร้อยบาท
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะดุ้งจะแตกจะทำสีใหม่ทุกอย่างคิดในราคาเหมาเหมาคือพันห้าร้อยบาท
บางรายการถ้าเคสแบบนี้ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าให้มาดูก่อนดีกว่าแล้วเราจะเราจะตีราคาให้
ครับ อือหืออย่างนี้ขออนุญาตพี่ต้องฝากเบอร์หน่อยครับ
ตีราคาก่อน ครับเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหกห้าหกห้าสามสามสามแล้วก็ศูนย์สอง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 หกสี่สามสามนะครับ
นะครับ
แล้วก็ถ้าสงสัยจริงๆ ไลน์ ไอ ดี ที โอ เอ็น จี แล้วก็ จี อี เอ็น อี ฮะอ่านว่าโต้งจีนนะฮะ
อ่าก็มาได้นะฮะที่นี่เราตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
ครับผม ครับผม อยู่เมนยี่สิบสองฮะ
ครับ
เอ่อใกล้ๆหัวลำโพง
นะ
มาไม่ยากครับผม
โทรมาได้เลยคุณผู้ชมนะฮะที่นี่เปิดทำการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับก็คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจโทรมาสอบถามเส้นทางและก็ราคาเบื้องต้น
ครับ ก็จันทร์ถึงเสาร์
และหนึ่งเสา
ครับผมสงสัยก็โทรมาถามได้เลยครับ
ได้เลยฮะวันนี้เรียกว่าได้ล้อสวยงามแล้วนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณพี่โต้งครับ
สวัสดีครับ
แล้วขอให้เอ่อขาหายไวๆ
ขายังอยู่สิฮะขาหายไม่ได้ฮะ
ใกล้แล้วมั้งเนี่ยถ้าคุณยังจะเดินอยู่นะฮะ
อ๋อเหรอครับ
ดีนะฮะไม่สี่หาย
นั่นน่ะสิฮะ
ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ